สร้างใบงานออนไลน์แบบเลือกรายการ ส่งครูโดยไม่ต้องใส่โค้ด ตรวจคำตอบได้ในทันที ทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งที่ช่องครูกุ้งสอนไอทีให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูกุ้งจะพามาสร้างใบงานออนไลน์ด้วย Topworksheets แบบเลือกรายการ ใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกไปดูได้ที่ อี พี หนึ่ง ได้เลยนะคะ จะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เข้าที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Topworksheets ค่ะแล้วเข้าตัวแรกเลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Topworksheets นะคะ จากนั้นเราจะสร้างใบงานออนไลน์ให้มาที่ Create New Worksheet ค่ะ แล้วก็เลือกตัวที่สองนี้นะคะ เพื่อที่เราจะอัปโหลดไฟล์ เพราะว่ามีไฟล์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาที่ Browse นี่ค่ะ แล้วเลือกใบงานที่เราจะอัปโหลดนะคะอันนี้คือหน้าตาใบงานออนไลน์นะคะ ที่เราทำการอัปโหลดมาแล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนชื่อเรื่องตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าใบงาน เมื่อเราตั้งชื่อใบงานแล้วนะคะ เราก็มาสร้างกล่องชื่อสกุลนะคะ ตรงนี้ เมื่อลากเป็นกล่องแล้วนะคะ เราก็สามารถมาปรับแต่งตัวอักษรได้นะคะ คลิกตรงนี้เลยค่ะ อยากจะให้ตัวอักษรเป็นตัวไหน อันนี้ขอตัวเดิมแล้วกันค่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไซส์ L แล้วก็ตัวหนาแล้วก็อยู่ชิดริมนะคะ แล้วอย่าลืมมาเช็คถูกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้นับคะแนนนะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ อยากจะ Copy ให้กดกระดาษสองใบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็ปรับให้เท่ากับช่องได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วกด Copy อีกครั้งค่ะ ใส่ตรงเลขที่ อ่า แบบนี้นะคะจากนั้นเราจะไปทำแบบช่องเลือกรายการกันตรงนี้นะคะ ให้มาที่ Selector นะคะ แล้วก็ลากกล่องได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปรับตัวอักษรก่อนก็ได้นะคะ เป็นสักตัว L ให้อยู่กึ่งกลาง ตัวหนา แล้วใส่ตัวเลือกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราได้พิมพ์ไว้แล้วนะคะ ตัวเลือก ตัวเลือกมีสี่ตัวเลือกนะคะ ตัวนี้ตัวแรก เราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ กดบวกเพื่อเพิ่มตัวเลือกนะคะ เมื่อได้ตัวเลือกครบตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ใส่คำตอบที่ถูกให้ด้วยนะคะ เช็คถูกที่คำตอบที่ถูกตรงนี้ได้เลย ถ้าตรงนี้มันใหญ่เกินไปนะคะ เราก็สามารถลดลดขนาดได้ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะตั้งค่าคะแนนได้นะคะ ว่าอยากจะให้กี่คะแนน อ้าว อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นสองคะแนน แบบนี้นะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาใส่ตรงนี้ใหม่นะคะ ก็ให้กด Copy ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็ลากลงมาใส่เลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมเปลี่ยนคำตอบที่ถูกต้องด้วยนะคะ อันนี้เป็นแถบเมนูและเครื่องมือต่างๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็กด Copy ลากมาวางได้เลย แล้วก็เปลี่ยนคำตอบนะคะ อันนี้ปุ่มควบคุมการทำงาน แล้วก็ Copy ลากมาวาง แล้วก็เปลี่ยนคำตอบนะคะ พื้นที่สำหรับการวาดภาพ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ลอง พรีวิว ดูนะคะ ให้มากดที่รูปดวงตานี้ค่ะ แล้วเราลองเช็คดูซิคะว่าสามารถกดได้ไหม อ่า แบบนี้นะคะ สามารถเลือกได้ ถ้าเลือกได้แบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ปิดกากบาทได้เลย ตรงนี้ชั้นกับเลขที่เราอยากจะให้เป็นกึ่งกลาง แล้วก็เลือกที่กึ่งกลางนี้นะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่คำว่า Save ได้เลยค่ะ แล้วเราเลือกที่ Public นะคะ เพื่อเป็นการสร้างแบบสาธารณะ ภาษาก็เป็นภาษาไทยนะคะ Subject วิชาเป็นเทคโนโลยี อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นประถม ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ คำบรรยายเพิ่มเติมเราก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นกดดันได้เลย รอสักครู่นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ใบงานออนไลน์ แบบเลือกรายการกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปตั้งค่า เพื่อส่งลิงก์ให้กับนักเรียนนะคะ ให้มาที่ Share Worksheet with Student นะคะ อันนี้เป็นหน้าการตั้งค่าลิงก์ที่ส่งให้กับนักเรียนนะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดนะคะ ไปดูที่ อี พี หนึ่ง ได้เลยนะคะ ก็มาเลือกที่ Send to Teacher นะคะ ต่อไปก็เลือก Yes นะคะ เพื่อที่โชว์คะแนนนะคะ อันนี้ก็ตอบ Yes นะคะ เพื่อที่ให้ดูคำตอบนะคะ เมื่อส่งงานไปแล้ว อันนี้ก็ตอบ Yes นะคะ เพื่อที่ต้องตอบทุกข้อนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่อยาก ถ้ายังไม่สร้างกลุ่มก็มากดที่ Name แล้วสร้างกลุ่มก่อนนะคะ อันนี้เราสร้างแล้วนะคะ ไปที่ หนึ่งทับหนึ่ง ได้เลย ถ้าเราไม่จำกัดเวลาไม่ตั้งเวลาเราก็กด General Link ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์ที่จะส่งไปให้นักเรียนนะคะ ก็กด Copy ได้เลย แล้วนำลิงก์นี้ไปส่งให้กับนักเรียน นี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้ อลองดูสักหนึ่งใบงานนะคะ เสร็จแล้วก็กด Finish เลย เห็นไหมคะว่า ส่งคำตอบก็ให้นักเรียนกรอกแค่ชื่ออย่างเดียวนะคะแล้วกดโค้ดนะคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบรู้คำตอบเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถสร้างใบงานออนไลน์แบบเลือกรายการได้แล้วนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ส่งครูโดยไม่ต้องใส่โค้ด สามารถตรวจคำตอบได้ในทันที นักเรียนก็ไม่ต้องปริ้นใบงานให้เยอะแยะมากมาย คุณครูก็สามารถตรวจคะแนนได้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องมือที่เหมาะกับการสอนออนไลน์มากเลยนะคะ คุณครูยุคนี้ต้องมีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ